สถานการณ์ภัยแล้งยังขยายวงกว้างค่ะและส่งผลกระทบในหลายพื้นที่อย่างที่จังหวัดยโสธรแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปามีปริมาณน้ำเหลือไม่มากนักค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจรตำบลห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาใน4ตำบลของอำเภอเลิงนกทาและต้องส่งไปผลิตน้ำประปาให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาล่าสุดเหลือปริมาณน้ำเพียง5ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุอ่าง21ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ต้องงดจ่ายน้ำเพื่อการเกษตรค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีเขื่อนสิรินธรอำเภอพิบูลมังสาหารปริมาณน้ำที่ลดลงต่อเนื่องทำให้เกิดเกาะแก่งตามริมเขื่อนและโขดหินโผล่ขึ้นพ้นน้ำบางจุดเป็นหาดทรายและเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงาม ขณะที่จังหวัดมหาสารคามค่ะลิงแสมสีทองกว่า800ตัวที่อาศัยอยู่ภายในวนอุทยานโกสัมพีเริ่มขาดแคลนอาหารและน้ำชาวบ้านต้องนำผลไม้ไปให้เพื่อป้องกันลิงออกมาหากินนอกพื้นที่และอาจจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน ส่วนที่จังหวัดลำปางประชาชนนักเรียนและหน่วยงานต่างๆร่วมกันกำจัดวัชพืชภายในหนองท่วมแหล่งน้ำสาธารณะในตำบลล้อมราชอำเภอเถินจังหวัดลำปางเพื่อฟื้นฟูสภาพน้ำสำหรับนำมาใช้ในการเพาะปลูกค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิจิตรหน่วยงานและชาวบ้านเข้าฟื้นฟูบึงตาเพชรในอำเภอเมืองที่ถูกปล่อยรกร้างมานานเพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนหลังสถานการณ์ภัยแล้งเริ่มรุนแรง ส่วนสถานการณ์น้ำในเขื่อนแม่สวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายล่าสุดเหลือปริมาณน้ำเพียง3,400,000 ลูกบาศก์เมตรทำให้ไม่สามารถระบายน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรกว่า 100,000 ไร่ใน4อำเภอได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะผู้รับเหมาวางท่อส่งน้ำขนาด10 เซนติเมตรเรียบถนนสายศรีประจันดอนเจดีราว30 กิโลเมตรเพื่อสูบน้ำจากแม่น้ำท่าจีนส่งไปผลิตน้ำประปาที่อำเภอดอนเจดีซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายนค่ะ ทางด้านของนายณัฐพล ฤกษ์นิยมผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอศรีประจันก็บอกว่าก่อนหน้านี้การประปาสาขาอำเภอดอนเจดีสูบน้ำดิบจากคลองมะขามเฒ่าอู่ทองแต่ว่าสถานการณ์ภัยแล้งทำให้น้ำในคลองแห้งขอดต้องหาแหล่งน้ำดิบจากแม่น้ำท่าจีนส่งไปช่วยส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีชาวตำบลเนินแจงอำเภอเมืองจูงฝูงควายลงไปกลางแม่น้ำเพื่อตากแดดเพื่อกินน้ำในอ่างทรายขนาดเล็กที่ยังพอมีน้ำขังเหลือเพียงเล็กน้อยขณะที่การเพาะปลูกพืชนั้นทุกชนิดต้องหยุดอย่างสิ้นเชิงค่ะ